สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานสจนฤมลโคตรสาขาพามา ชิมอาหารของดี ปัตตานีครับก็คือสเต๊ะนะครับ ร้านสีเมืองนะครับที่ หลังมัสยิดกลางหลังเก่านะครับ ที่เมืองปัตตานีครับ นะครับ นี่ครับคือสเต๊ะมีทั้งเนื้อไก่แล้วก็เนื้อวัวนะครับท่านผู้ชมครับ สเต๊ะเจ้าเก่าสีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ ย่างไฟย่างเตาร้อนๆนะครับ นี่คือเนื้อไก่นะครับ ยังไม่ได้ย่างนะครับ เราจัดเป็นชุดๆเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะทานได้เลยนะครับ ครับ น้ำจิ้มนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับแม่ค้าใจดีทุกคนนะครับ ร้านสีเมืองนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือประเภทหนึ่งนะครับเรียกรอยเยาะนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่สเต๊ะนะครับตรงนี้นะ สเต๊ะต่างหากนะครับท่านผู้ชมครับ ครับก็ ขายดีครับร้านนี้ครับ ขึ้นชื่อของเมืองปัตตานี ต้องทำเตรียมความพร้อมไว้ตลอดนะครับ ลูกค้าสั่งได้ทันทีนะครับน้ำจิ้ม ผักอาจาดแล้วก็ข้าวนะครับ ข้าวก็จะเป็นข้าวข้าวสวยบดละเอียดนะครับเป็นก้อนนะครับ นี่กำลัง ทำข้าวนะครับข้าวบดนะครับ ทานกับสเต๊ะนะครับ สเต๊ะเนื้อสเต๊ะไก่อร่อยมากครับเราไปทานกันครับ ครับนี่เราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สเต๊ะไก่ เนื้อนะครับ นี่ข้าวนะครับ เรามาทานกันเลยครับ ไก่นะครับไก่ ผักอาจารย์ ข้าวเหนียว อร่อยท่านนะ
อร่อยนะ
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยจริงครับวันนี้เราโชคดีมาเจอท่านรองนายกอบตป่องหอย อำเภอกระเพาะปัตตานีนะครับซึ่งรู้จักกันมาก่อนมาทานตรงนี้พอดีนะครับอร่อยท่านนะถึงมาบ่อยนะ
อร่อย
อร่อยถึงมาบ่อยๆ
เจ้าเก่าเจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าเก่า นอกจากสเต๊ะนี่เมื่อกี้นี่ไก่เรานี่เนื้อครับ ทีเดียวสองไม้เลย ข้าวเหนียวครับ ผักครับ อร่อยจริงครับ เชิญมานะครับเชิญเลย ร้านสีเมืองสเต๊ะเจ้าเก่า หลังมัสยิดกลาง จังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับอร่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นอกจากมีสเต๊ะแล้วมีอะไรอีกเขาเรียกอะไร
เราเยอะ
รอยเยาะ
อ่า
รอเยาะรอเยาะนะครับ เป็นเส้นๆนะครับพี่น้องครับ
อืมเส้นหมี่
นี่รอเยาะ ถ่ายภาพนิ่งด้วยอืมภาพนิ่งด้วยอืม อืม รอเยาะนี่ มีเส้นนะ
อ่าเส้น
เส้นมีไข่
เส้นหมี่
แล้วนี่เอาหลายอย่าง
อันนี้อันนี้กุ้งกุ้งอันนี้กุ้ง
อร่อย กุ้งนะครับ
เอออันนี้กุ้งเขาผัดกับไอ้อะไร
อืม อร่อยครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำอาหารอร่อยๆของปัตตานี สเต๊ะเนื้อสเต๊ะไก่ แล้วก็รอยเยาะ ที่ร้านสเต๊ะสีเมืองเจ้าเก่า อร่อยจริงครับ